ครับ
ได้ดูสัมภาษณ์ไหมจากทางน้องวิว
ดูแต่ไม่ได้ละเอียดมากครับครับผม
อืม ก็เลยไม่ได้ดู detail ว่ามันเป็นยังไง
ใช่ครับเพราะว่าอย่างที่ผม ตอบไปทุกๆอย่างก็ไม่ว่าเขาจะตอบ อะไรมันก็เป็นสิทธิ์ของเขาอยู่แล้วอะครับแล้วก็สิ่งที่ผมตอบไปก็ผมก็ยืนยันว่าผมได้ตอบ ในมุมของผมแล้วก็ความจริงในส่วนของผมไปหมดแล้ว
อืม
ครับผม
ถ้า
ตอนนี้ก็ถือผ่านไปแล้วทุกอย่างก็เรียบร้อยเนาะ แล้วก็ดูแลตัวเองณตอนนี้
ใช่ครับใช่ครับ ก็ต่างคนก็น่าจะต่างดูแลตัวเอง ก็ถือว่าทุกคนได้พูดในมุมของตัวเอง ออกไปหมดแล้วครับผม
สำหรับเราตอนนี้คือ move on กี่เปอร์เซ็นต์แล้วคะ100หรือยังคะ
move on หมายถึงว่า
พร้อมเริ่มต้นพร้อมเริ่มต้น
ความรักครั้งนั้น
อ๋อไม่ครับไม่ครับผมก็ยังรู้สึกว่ามันเป็นช่วงที่เราก็ โฟกัสกับงานโฟกัสกับครอบครัวโฟกัสกับตัวเองดีกว่าแบบนี้ก็มีความสุขแล้วครับ
ถ้าใครจะเข้าใจเพจเจดไม่ถูกต้องหลังจากนี้มันเจดมันเข้าใจใช่ไหมว่า
อย่างที่ผมบอกเลยครับมันเป็น เราไปบังคับจิตใจคนให้เขาคิดแบบที่เราคิดไม่ได้อยู่แล้วครับเพราะฉะนั้นผมทำได้แค่ว่าผมยืนยันว่าสิ่งที่ผมพูดนั่นคือความจริงในส่วนของผมส่วนอื่นเนี่ยผมก็บังคับไม่ได้ความคิดคนผมก็บังคับไม่ได้
อืม
ผมทำได้แค่นั้นครับ
อืมกับการ
ขายเคลียร์ด้วยการถอดเสื้อดีกว่าเนาะ
ใช่ฮะใช่
กับการที่เรา unfollow ฝั่งหญิงแล้วครับผม
อะไรนะครับ
อ่ะ
กับที่เรา unfollow ฝั่งวิวอืม
ไม่ได้ติดตามก็ติดตาม
มันก็เป็นการ ไม่รู้สิครับผมว่ามัน ก็เป็นการทำอะไรให้มันชัดเจนมั้งครับ
อืม
อืมครับผมในตอนนี้นะครับในตอนนี้ครับ
เรียกว่า